ร่ำไห้เจอครั้งแรก หลังส่งเสียปี 6 หมื่น เปิดบ้านหนุ่มกรรชัยกว่าจะโด่งดัง ยอมขังตัวเองในบ้าน1 ปี เจ้าตัวก็ได้เผยว่าพอได้เห็นคนไม่มีตังค์ก็อยากช่วยโดยเฉพาะกับเด็กๆ เพราะตนเป็นคนรักเด็กอยู่แล้ว ตนมองว่าเด็กบอบบางและต้องการโอกาส อย่างเช่นกรณีลูกของน้องลาลาเบลตนก็ช่วยจ่ายค่าเทอมปีละ 60,000 บาท มาเป็นเวลา 2 ปีแล้วพร้อมกับบอกครอบครัวของน้องลาลาเบลไปว่า ถ้าหากมีเรื่องการเรียนให้นึกถึงตนเป็นคนแรกที่ทำแบบนี้ เพราะตนทำรายการโหนกระแสเราเอาครอบครัวเขามาออกรายการทุกคนเล่นข่าวเขาหมด เพื่อแลกเรตติ้งรายการเราก็มองว่าจะคืนสิ่งที่เราให้ได้กับลูกเขาบ้าง มันผิดเหรอที่เราจะให้เขากลับคืนบ้างเราถูกสอนมาแบบนี้ตั้งแต่เด็ก ตอนนี้เราก็มาสอนลูกว่าเราจะได้อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องให้คนอื่นด้วย หนุ่มกรรชัยก็ได้เผยถึงการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือน้องข้าวปั้น เด็กน้อยที่มีอาการตับแตกซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าไม่เคยพูดออกสื่อที่ไหนมาก่อน เคสนี้ไม่รู้จักไม่เคยเจอกันมาก่อน เห็นคนแชร์ต้องการเลือดไปช่วย จากนั้นก็ได้รับการติดต่อเขาก็บอกให้ช่วยลูกด้วย ลูกหนูไม่ไหวแล้ว ตับน้องเลือดออกต้องผ่าตัดแต่โรงพยาบาลที่น่านชลบุรี เครื่องมือไม่พร้อม เราก็เลยคุยกับหมอที่น่านหมอก็บอกอัตราเสี่ยงสูงมาก ที่จะจากไป พอดีเรารู้จักหมอเด็กที่โรงพยาบาลจุฬาก็ย้ายน้องมาสุดท้ายน้องรอด ก็เป็นความภูมิใจสบายใจหนึ่งเพิ่งถามไป เร็วๆนี้เองเขาบอกน้องดีขึ้นแล้วถ่ายรูปมาให้ดูทำเอาหนุ่มกรรชัยสุดกลั้นน้ำตาเมื่อคุณแม่จันจิรา แม่ของน้องข้าวปั้นอุ้มลูกชายเดินเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณแม่ข้าวปั้นน้ำตาไหล ยกมือไหว้กรรชัยพร้อมเผยว่าขอบคุณพี่หนุ่มมากๆ ช่วยชีวิตลูกถ้าไม่ได้โรงพยาบาลที่ดีหมอที่ดี ลูกคงไม่รอด ตอนนั้นคือเกิดอะไรขึ้นถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นแพนิค พี่ไม่ออกจากบ้านเลยปีหนึ่งที่จำได้เลย พี่ขับรถออกไปแล้วมันติดอยู่กลางถนนอยู่ดีๆ หัวใจพี่เต้นปักปักปักแล้วตัวชาทั้งตัววิววิวทิ้งรถเลยแล้วโทรศัพท์ให้คนที่บ้านมารับไปหาหมอ หลังจากนั้นเป็นแบบนี้ทุกครั้งขับรถไม่ได้พี่สระผม สระผมเสร็จมานอนคิดโน่นนี่สักพัก วูบตัวชาทั้งตัวใจสั่นหายใจไม่ถนัด เข้าโรงพยาบาล ไม่กล้าสระผมประมาณ 7-8 เดือน ไม่สระผมเลยกลัวจะเป็นอีก ไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่กล้าอยู่บนรถ ไม่กล้าทุกอย่าง ฉี่ไม่สุด มันเป็นเยอะมากโคตรทรมาน อย่างที่บอกอยู่ดีๆ ก็ตัวชาหายใจไม่ได้ ใจสั่น เหมือนหัวใจจะหลุดร่างกายมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่บ้านมาปีกว่าจนสุดท้ายยอมรักษาก่อนหน้านี้ไม่เคยไปหาเลย1 ปี เพราะไม่อยากกินยา จนสุดท้ายรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เพราะว่าอยากออกจากบ้าน อยากไปเที่ยว อยากไปเจอผู้หญิง สุดท้ายไปหาหมอ คุณหมอก็ให้ยามาถุงหนึ่ง คุณหนุ่มกินยาตัวนี้นะ แล้วอีกปีหนึ่งคุณหนุ่มจะออกจากบ้านได้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ